สวัสดีครับที่นี่แท็กซี่เจริญนครนะครับรับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถแท็กซี่ให้ราคาสูงนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาชมรถแท็กซี่มือสอง ว่ามี รถกี่รุ่นกี่เกรดกันนะครับแล้วก็ความเหมาะสมของลูกค้าที่หารถแท็กซี่มือสองอยู่นะครับเดี๋ยววันนี้ผมพามาชมรถกันครับผม สวัสดีครับผมที่นี่แท็กซี่เจริญนครนะครับวันนี้ผมจะพามาชมรถมือสองกันนะครับ บริษัทเรานี่จะทำเฉพาะแท็กซี่เขียวเหลืองอย่างเดียวนะครับเขียวเหลืองข้อดีของแท็กซี่เขียวเหลืองนี่ก็คือผู้ลูกค้าเป็นผู้ครอบครองรถนะฮะ ในสำเนารถ ถูกต้องตามกฎหมายเวลาเราออกต่างจังหวัดหรือว่าโดนตำรวจเรียกค้นหรือว่าดูสำเนารถเนี่ยสบายใจได้เลยเราเป็นผู้ครอบครองเนาะ อย่างคันนี้ทะเบียน1มข7627เนี่ยฮะเป็นรถเขียวเหลืองเดิม เขียวเหลืองเดิม LPG นะครับเชื้อเพลิง LPG ข้อดีของรถเขียวเหลืองเดิมเนี่ยคือลูกค้าเขา ใช้แบบเป็นเวลาใช้มาน้อยครับไมล์อยู่ที่ 240,000 รถ เหลือประมาณ6ปี11เดือนเกือบ7ปีนะฮะ รถเขียวเหลืองแท้เนี่ย คนใช้เขาก็ ใช้ วิ่งออกตอนเช้าตอนเย็นเข้าบ้าน หรือว่าออกตอนค่ำตอนมืดอย่างเงี้ยเป็นเวลา ใช้ไม่เกิน8ชั่วโมง9ชั่วโมงค่ะจะไม่ทั้งวันทั้งคืนเหมือนรถเช่านะ คันนี้จะเป็นรถ LPG นะครับ มาดูข้อดีของ LPG กันรถ LPG นี่จะเป็นก๊าซเย็น ความร้อนจะเข้าเครื่องน้อยนะฮะ ระยะยาวรถไม่โทรม หาที่เติมง่าย อยู่ต่างจังหวัด ไปต่างจังหวัดเนี่ยในป่าในเขาสามารถหาปั๊มเติมได้ง่ายครับ หัวฉีด ทุกอย่างเดิมหมดนะครับ ของเราเป็นรูปแบบบริษัทเน้นซื้อรถถ้ารถชนหนักเราไม่ซื้อเข้าแน่นอนครับผม คันนี้เรามาเพิ่งรถเพิ่งเข้ามาส่งนะฮะ ผมเปิดเงินดาวไว้ที่ 39,000 รถปีใหม่นะฮะแต่ว่าดาวต่ำมากเลย 39,000 ผ่อนเป็นรายเดือน ผ่อนเดือน48 งวดงวดละ 20,030 บาทเฉลี่ยหาต่อวันนะฮะผ่อนเป็นรายเดือนนะฮะแต่ว่าผมเฉลี่ยหาต่อวันให้ดูว่าหาวันละ660 บาทนะฮะ เศรษฐกิจอย่างนี้ พอหาได้อยู่ครับ54 งวด4 ปีครึ่ง 18,525 บาท เฉลี่ยหาวันละ620 บาทนะฮะ พอไปได้อยู่เศรษฐกิจอย่างนี้เนาะ ใช้คนค้ำ1คนที่ทำงานรายได้รับสุทธิ 15,000 บาท แต่ถ้าลูกค้าหาคนค้ำไม่ได้ ก็มีโปรสำหรับ แบบไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับดาวอยู่ที่ 65,000 ผ่อน 48 งวด 19,170 บาท ก็เฉลี่ยหาต่อวันวันละ 640 บาท หรือว่าจะเลือกผ่อน 54 งวด 17,730 บาท เฉลี่ยหาต่อวันวันละ 590 บาท ย้ำผ่อนเป็นรายเดือนนะฮะ เนี่ยฮะหาวันละ 600 หรือ 500 กว่าบาทเนี่ยพอไปได้อยู่เศรษฐกิจแบบนี้เนาะ ลูกค้าสนใจก็สามารถมาดูรถได้ที่เจริญนครตรงข้ามซอย 54 นะครับ ติดถนนใหญ่เปิดจันทร์ถึงเสาร์ 8:30 ถึง 5 โมงเย็นครับ แล้วก็จะมีอีกเกรดหนึ่งฮะเนี่ยลูกค้าเข้ามาสั่งจองรถไว้แล้วรถมาส่งแล้วครับ อันนี้ลูกค้าก็มีงบดาวน์ต่ำนะครับ ดาวน์อยู่ที่ 29,000 ครับคันนี้ผ่อนเป็นรายเดือนเดือนละ 17,000 หาวันละ 500 กว่าบาทนะฮะรถมือสองเราซื้อเข้ามาแล้วก็ทำสีเขียวเหลืองให้ใหม่เก็บเครื่องช่วงล่างเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนยางใหม่คู่หน้าหุ้มเบาะให้ใหม่ครับ สภาพนี่ก็ 70% ครับโอ้ สวยเลยครับ ไม่ได้ซื้อมาขายเลยตามสภาพนะครับ ของเราเป็นรูปแบบบริษัทเราก็จะมีอู่ใหญ่ของเราอยู่ตรงตลิ่งชันเนี่ย รถออกมาจากอู่สีแล้วจะเก็บงานเก็บเครื่องช่วงล่างเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ รถมือสองดาวน์ต่ำก็มีให้ลูกค้าเลือกตามเกรดนะฮะ ผ่อนเป็นรายเดือน หาวันละ500กว่าบาทนะฮะ ลูกค้าถ้าเกิดว่าบอกว่าเศรษฐกิจหาเงินยากก็หารถแบบชมอย่างนี้ได้ สามารถโทรเข้ามาสั่งจองผมได้ครับหรือว่าเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับผมได้ เบอร์โทร 098-478-4468 ID Line mena012 mena012 ครับ อันนี้จะเป็นรถปีใหม่ 2019 ลูกค้าสั่งจองไว้อยากได้รถปีใหม่ สภาพน้องๆป้ายแดงครับออกไปก็สบายใจเรื่องสภาพรถ ลูกค้ามารับรถพรุ่งนี้นะครับคันนี้ อย่างคันนี้ก็ มาส่งวันเดียวครับทะเบียน 2132 ลูกค้ามาจาก อยุธยาพี่สมัครสั่งจองรถ ปีใหม่ๆไว้เหมือนกันเน้นเรื่องสภาพเนี่ยรถปีใหม่ก็สภาพมันก็ไม่ต้องกังวลเรื่อง ซ่อมนะครับป้ายแดงเราก็มีนะครับดาว 69,000 ผ่อนเดือนละ 22,280 บาทหาวันละ700ผ่อนเป็นรายเดือน ออกรถง่ายไม่เช็คแบ็คลิสต์นะครับใช้คนค้ำ1คนทำงานรายได้รับสุทธิ 15,000 บาท หรือว่าไม่ใช้คนค้ำ100,000 บาทผ่อนเดือนละ 21,540 บาท จบเลยครับถ้าเกิดว่าไม่ใช้คนค้ำ101,500 บาทจบทุกอย่างเลยครับ ร้านเราจะตั้งอยู่ตรงข้ามถนนเจริญนครตรงข้ามซอย 54 นะฮะติดถนนใหญ่เลย เนี่ยป้ายแดงรอส่งมอบลูกค้าพรุ่งนี้2คันครับ รถ ปี 2019สภาพยังน้องๆป้ายแดงเนี่ยตามเกรดลูกค้า หรือว่าจะเอารถเหลือวิ่ง เกือบ5 ปี ดาวประมาณ 29,000 ขึ้น คันนี้ดาว 35,000 นะครับสภาพรถ ลูกค้าสนใจก็สามารถติดตามได้ทางช่องทาง YouTube หรือว่าเพจ Facebook นะฮะผม โอเคครับสวัสดีครับ